จุบันปัญหาฮอร์โมนเนี่ยเรียกว่าเป็นปัญหาระดับชาติเลยนะคะ เพราะว่าการที่เรามีระดับฮอร์โมนที่ดีจะเป็นตัวชี้วัดเลยค่ะว่าคุณภาพชีวิตในระยะยาวของเราเนี่ยจะเป็นยังไง
ททบ ห้า ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราว วาไรตี้
สนับสนุนโดย Chrioclinic by ดรนก ศูนย์ชะลอวัยปรับฮอร์โมน ฟื้นฟูสุขภาพเพศครบวงจร
สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงพรชนกเล้าสุขสุวรรณ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยและการปรับสมดุลฮอร์โมนค่ะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยคนไข้ที่มาปรึกษาหมอที่คลินิกเนี่ยเยอะมากๆเลยที่ฮอร์โมนเนี่ยตกก่อนวัยค่ะ ปกติเนี่ยฮอร์โมนของเราจะเริ่มตกนะประมาณอายุสัก ห้าสิบ หรือคุณผู้หญิงก็คือวัยที่หมดประจำเดือนนั่นเองนะคะ ที่ระดับฮอร์โมนเพศเนี่ยจะค่อยๆเริ่มน้อยลง แต่ในปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากความเครียดที่เยอะมากขึ้น การนอนพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ สื่อโซเชียลที่มาก แล้วก็คนไม่ค่อยได้ออกกำลังกายมากนะคะทำให้ระดับฮอร์โมนเนี่ยว่าง่ายๆเลยก็คือว่าต่ำก่อนกว่าวัยนั่นเองนะคะ พอต่ำก่อนกว่าวัยเนี่ยมันเลยมีส่งผลต่อคุณภาพชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนอน ระดับฮอร์โมนที่น้อยลงจะทำให้หลับไม่ดี หลับแล้วมีการตื่นกลางดึก ตื่นแล้วหลับต่อไม่ได้อีกนะคะ คุณผู้ชายหลายคนอาจจะกำลังเผชิญปัญหานี้ รวมถึงเรื่องของเหนื่อยง่ายไม่สดชื่น อาการเหนื่อยง่ายไม่สดชื่น ออกกำลังกายนิดหน่อยเหนื่อยแล้ว ทำงานอย่างที่เมื่อก่อนเคยทำปัจจุบันทำแล้วก็เหนื่อยมากขึ้น รวมถึงเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อ ถ้าออกกำลังกายสมัยก่อนกล้ามขึ้นดีเลยนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยออกยังไงยังไงกล้ามเนื้อก็ไม่ค่อยมา อันนี้กำลังบ่งชี้เลยว่าระดับฮอร์โมนเนี่ยมันเริ่มน้อยลงแล้วนะคะนอกจากเรื่องของทางกายก็ยังมีเรื่องของสุขภาพเพศด้วยค่ะ คุณผู้ชายคนไหนนะคะที่สุขภาพเพศเริ่ม drop ลง หรือว่ามีภาวะหย่อนสมรรถภาพเพศ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความต้องการที่เริ่มน้อยลง ระยะเวลาในการมีกิจความพึงพอใจความมั่นใจ พวกนี้ก็ขึ้นอยู่กับระดับของฮอร์โมนเช่นเดียวกันค่ะ ระดับฮอร์โมนที่ตกเนี่ยยังมีผลต่อด้านอารมณ์ด้วยค่ะ คนไข้ที่ฮอร์โมนตกเนี่ยส่วนใหญ่จะมาด้วยหงุดหงิดง่าย ไม่มั่นใจ ตัดสินใจได้ดีไม่เหมือนเดิม แล้วก็บางคนเนี่ยมีปัญหาคือเบื่อเศร้าทั้งๆที่ไม่มีสาเหตุ หรือว่าไม่มีแรงบันดาลใจหรือไม่มีชีวิตชีวาเหมือนอย่างที่เคยเป็น เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรามาดูแลกันที่คลินิกในคุณผู้ชายเนี่ยหมอก็จะมีการตรวจระดับฮอร์โมนเพศชาย ฮอร์โมนเพศชายที่ไม่ออกฤทธิ์ ฮอร์โมนเพศชายที่ออกฤทธิ์ได้จริง และเราก็จะประมวลผลควบคู่กันกับดูอาการของคนไข้นะคะว่าคนไข้แต่ละคนเนี่ยอาการมากน้อยแค่ไหนและต้องเริ่มรักษาจากจุดไหนบ้าง นอกจากการที่เราเติมฮอร์โมนเข้าไปแล้วเนี่ยสิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือการตรวจเช็คสารตั้งต้นในการสร้างฮอร์โมนเพศชายด้วยค่ะ เพื่อทำให้คุณผู้ชายคนนั้นๆเนี่ยร่างกายของเขาสามารถที่จะกลับมาสร้างฮอร์โมนได้เองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนสำหรับคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงก็มีปัญหาเหมือนๆกันเลย แล้วก็ดูได้ง่ายเลย เพราะว่าคุณผู้หญิงเมื่อเข้าสู่วัยหมดประจำเดือนเนี่ยเอาว่าง่ายๆคือระดับฮอร์โมนเพศหญิงของเราเนี่ยมันเริ่มลดน้อยถอยลงแล้วนะคะ ซึ่งฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยก็จะมีทั้งตัวเอสโตรเจนแล้วก็โปรเจสเตอโรน โดยมากเนี่ยเราก็จะทำการเสริมฮอร์โมนทดแทนเข้าไป อาการในคุณผู้หญิงเนี่ยหลักๆจะมีอะไรบ้าง ถ้าเกิดว่าระดับฮอร์โมนเริ่มตกแล้ว และเจอในคนไข้วัยทองก็คือหนึ่งเลย ร้อนวูบวาบ เหงื่อออกกลางคืน นอนหลับไม่ดี หลับแล้วตื่นกลางดึกเหมือนกัน ปัญหาที่คุณผู้หญิงเจอได้บ่อยๆเลยคือ มีอารมณ์เบื่อค่ะ เศร้าค่ะ ไม่มีชีวิตชีวานะ สิ่งที่เคยอยากทำก็ไม่อยากทำแล้ว เหนื่อยง่ายไม่สดชื่น ปวดเมื่อยเนื้อตัวไปหมด อันนี้คุณผู้หญิงเจอได้ง่ายกว่าคุณผู้ชาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อผู้หญิงมีอาการของวัยทองเหล่านี้นะคะ อารมณ์ที่แปรปรวนไป สภาพร่างกายที่ไม่ได้แข็งแรงเหมือนเดิม พวกนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเข้ามาตรวจเช็คระดับฮอร์โมน และสารตั้งต้นฮอร์โมนได้เช่นเดียวกันค่ะ ของทางหมอนะคะ เราก็จะมีฮอร์โมนเลียนแบบธรรมชาตินะคะ เป็นฮอร์โมนทดแทนแบบทาน ทาเสมือนกับคุณผู้หญิงเนี่ยสามารถที่จะมีการผลิตฮอร์โมนได้เหมือนตอนที่เรายังสาวอยู่ เหมือนตอนที่เรายังมีประจำเดือนอยู่ ฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยมันเป็นตัวที่จะช่วยทำให้เซลล์สมองทำงานดีนะคะ เพราะฉะนั้นสมองก็จะไม่เสื่อม การคิดโฟกัสตัดสินใจต่างๆจะดี อารมณ์จากที่เบื่อเหงาเนี่ยก็จะสดชื่นขึ้นมีชีวิตชีวา บางคนลุกขึ้นมาแต่งตัวเลย แต่งสวยเลย เออ มีแรงใจอยากจะไปทำนู่นนี่ โดยมากแล้วคนไข้ที่มาดูแลเรื่องฮอร์โมนเนี่ยก็จะสุขภาพดีขึ้นทั้งสุขภาพกายนะคะ แล้วก็สุขภาพทางใจ แล้วก็สุขภาพเพศก็จะดีขึ้นตามไปค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยคือฮอร์โมนเนี่ยนะคะ ช่วยลดโอกาสการเป็นโรคหลอดเลือดสมองแล้วก็หลอดเลือดหัวใจด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นโดยสรุปเรื่องฮอร์โมนณปัจจุบันนะคะ ไม่ใช่เรื่องใหม่แล้วนะคะ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป เราสามารถที่จะดูแลให้สุขภาพของเราดีขึ้นได้กว่านี้ อีก สิบ ปี ยี่สิบ ปีข้างหน้า ก็จะได้ไม่เสื่อมไปตามวัยนะคะ เราก็มาเช็คระดับฮอร์โมน มาเติมฮอร์โมนอย่างปลอดภัย ฉีดฮอร์โมนเพศชาย ใช้ฮอร์โมนทดแทนแบบทาในผู้หญิงได้ที่ Chrioclinic นะคะ ตอนนี้หมอมีสาขาที่กรุงเทพ แล้วก็มีสาขาที่ขอนแก่นค่ะ ใครใกล้พื้นที่ไหนนะคะ ลองสอบถามเข้ามานะคะ สามารถเข้าไปดูได้ในเพจ Facebook Chrioclinic หรือว่าทักมาใน ไลน์ แอด แอดไซน์ Chrioclinic ค่ะ ก็จะมีน้องๆผู้เชี่ยวชาญนะคะ ให้คำแนะนำเบื้องต้นค่ะ แล้วก็นัดมาเจอกับหมอได้ค่ะ อยากที่จะดูแลให้คนไทยทุกคนมีสุขภาพชีวิตที่ดีค่ะ
สนับสนุนโดย Chrioclinic by ดรนก ศูนย์ชะลอวัยปรับฮอร์โมน ฟื้นฟูสุขภาพเพศ ครบวงจร